ดีครับ มันช่วยคลายเครียดแล้วทำให้เราไม่คิดมากครับ
ไม่ดีเลยค่ะ เราไม่ควรยุ่ง
ไม่ดีค่ะ ไม่ดีเลย
เคยคิดอยากจะลองครับ แต่พอเข้าจริงๆแล้ว ผมก็ไม่กล้า เพราะคิดถึงครอบครัวครับ ถ้าเราได้ไปอยู่ตรงนั้น เขาคงเสียใจมากๆครับ
เคยครับ ตอนนั้นเพื่อนชวน ผมก็เลยลอง
ไม่เคยคิดจะลองเลยค่ะ เพราะมันไม่ดี
เขาก็คงเสียใจมากครับ
เขาก็คงจะเสียใจมากเลยแหละค่ะ ถ้าเห็นคนที่รักไปทำอะไรแบบนั้น
พ่อแม่คงจะผิดหวังและเสียใจมากครับ เพราะถ้าเราเป็นพ่อแม่ เราก็คงจะรู้สึกเหมือนกันครับ